สวัสดีครับ นี่ก็ครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่สองที่จะลอง พูดถึงเกี่ยวกับพระเครื่อง มาพูดถึงพระเครื่องเนื้อดินสักหน่อยนะครับ พระเครื่องเนื้อดินหนึ่งที่นิยมก็คือ พระเครื่องหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปานนั้น ถามว่าดูยังไงก็ต้องดู ดูลองดูแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อดินครับ ในพิมพ์ขี่ไก่ ขี่ไก่สามหางครับ พอดีมีตัวอย่างอยู่สององค์นะครับ อันนี้ขี่ปลาจีนครับ ขี่ปลาจีน จากการแบ่งปันประสบการณ์นะครับหลวงพ่อปานเนี่ย ถ้าฝึกดูนะครับก็ต้องดูที่พิมพ์แล้วก็ ดูที่เนื้อด้วยนะครับเนื่องจากพระหลวงพ่อปานเป็นพระ ที่อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ดังนั้นดินก็ต้องเป็นดินอยุธยาใช่ไหมครับ จะเป็นดินของภาคเหนือก็ไม่ได้จังหวัดลำพูนก็ไม่ได้ เพราะดินแต่จังหวัดก็จะ มีคุณลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้ามีตัวอย่างของดินเนี่ยก็จะทำให้ ดูพระได้ ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับผมก็มี อิฐอยู่สองก้อนนะครับเอิญไปได้มานะครับ แถววัดหลวงพ่อปานนะครับ บังเอิญไปได้ที่โรงเผานะครับ ดูดีครับเนื้อจะเนียนมากเลยนะครับ ดิน ใกล้ๆวัดท่านเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เผานะครับ ลองดู เนียนเรียบมากเลยนะครับ เนื้อดินอยุธยาครับ ถ้าเผาแล้วจะอันนี้เป็น เป็นแบบนี้นะครับ นี่สีแบบนี้เลย น่าจากลง เผาชาวบ้านนะครับแถว ใกล้ๆวัด ของท่านนะครับ เราก็ได้เห็นเดือนดินของดินจังหวัด อยุธยาเป็นตัวอย่างนะครับก็จะไม่ ไม่ได้ขรุขระอะไรนะครับ ก็จะเรียบอันนี้เป็นดินใหม่นะครับ พอเป็นตัวอย่างของ ดินจังหวัดอยุธยาได้ครับ แล้วก็ สำหรับ พิมพ์ขี่ไก่สามหางองค์นี้ถามว่าได้เจอที่ไหนนะครับผม ไปได้ที่อิมิเลียนสำโรงนะครับ อืมอิมิเลียนสำโรง อ่าไปเดินเจอโดยบังเอิญนะครับ สังเกตดีๆถ้าพระหลวงพ่อปานก็จะมี มีด้านหลังด้วยนะครับ อืมสวย สังเกตดีๆพระท่านจะยันคมชัดครับ ยันจะคมชัดเต็มๆครับ มาเต็มๆ มาเต็มๆนะครับ ก็ต้องดูส่วนใหญ่ก็จะดูพิมพ์นะครับแล้วก็ดู เนื้อให้เป็นเนื้อดินอยุธยานะครับ และที่สังเกตที่จุดตายก็คือจะเป็นผงนะครับ ต้องไปศึกษาด้วยว่าผง ที่อุดท่านต้องเป็นแบบไหนนะครับ สำคัญต้อง พิมพ์ต้องคมกริบเลยนะครับ แต่พระหลวงพ่อปานพิมพ์จะคมครับ อืม อันนี้พิมพ์ขี่ปลาจีนนะครับ อันนี้ได้โดยบังเอิญที่ สนามพระเครื่องดินแดงนะครับ อ่าดินแดงอยู่แถวๆอนุสาวรีย์นะครับจะเป็นแฟลต อ่าเขาจะมีวางพระเครื่องนะครับ อ่าผมเดินเจอแล้วก็ได้โดยบังเอิญ <coughs> เนื่องจากคนให้เช่าบอกว่าอันนี้เป็นพระเครื่องฤาษีลิงดำนะครับ ผมก็เช่ามาโดยบังเอิญ อ่าได้มาโดยบังเอิญ พอดูไปดูมาเอ้ยไม่ใช่ฤาษีลิงดำพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปานนะครับ หลวงพ่อปาน เป็นพิมพ์ขี่ปลาจีนครับ ขี่ปลาจีน ถามว่าทำไมต้องเป็นพิมพ์ปลาจีนนะครับเนื่องจาก หน้าวัดท่านทำไมครับปลาเยอะใช่ไหมครับ ปลาก็เกี่ยวกับการค้าขาย ดังนั้นพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ที่หายาก พิมพ์หนึ่งนะครับในหมวดหมวดของปลาซึ่งปลานี่หายากที่สุดแต่ปลาจีนนี่ หายากที่สุดของปลานะครับแล้วก็ด้านหลัง สังเกตดีๆนะครับ จะเป็นตะกรุดนะครับ พระของท่านบางที จะมีอะไรครับเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ต้องไปเอ็กซเรย์ดูนะครับว่าเป็นทองคำหรือเปล่า จะโนนๆนะครับด้านหลัง องค์นี้มีคนยืมไปเอ็กซเรย์นะครับ เป็นตะกรุดทองคำครับ เป็นปลาจีน อืมเนี่ย ลองดูนะครับคนละสีนะครับ เนื่องจาก ขึ้นอยู่กับสภาพของ ดินครับ คนละสี อ่าแล้วให้ดูอิฐนะครับอิฐ อันนี้เผาแล้วอันนี้ขวาเผาแล้วอันนี้ยังไม่เผาครับ ดังนั้นพระของท่านทำมีทำไมครับก็จะมีทั้ง ที่แก่ไฟกับไม่แก่ไฟแล้วก็มีหลายโทนนะครับเนื่องจากเป็นเนื้อดินนะครับ ดังนั้นพระ ของหลวงพ่อปานก็จะมีหลาย สีนะครับ อลองดูดู ตะกรุดนะครับมีตะกรุด สังเกตตะกรุดจะดันออกมาเลยนะครับ ดันออกมาเลย นี่ขี้ไก่สามหางเป็นที่ตื้น เป็นตื้น วันนี้ก็มีให้ชมอยู่สององค์นะครับ ถ้ามีโอกาสเจออีกก็จะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ